ก็น่าจะได้อีกนะคะเพราะว่าเอ่อเมื่อเมื่อตอนเข้าพรรษานะคะที่
ฮะ ครับ
เอ่อทางเทศบาลจัด เทศกาลอาหารร่วมด้วยนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาชมเทียนได้มีพื้นที่ในการรับทานอาหารนะคะ
ครับ อืม
ก็เหมือนเหมือนที่น้อง เอ่อ
สุวสันต์
สุภศักดิ์สุวสันต์นะคะได้พูดเมื่อกี้นะคะว่าเอ่อ
สุวสันต์ครับ
เหมือนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่อย่างน้อยเกิดความละอายนะคะ
อืม อืม
ไม่ถือขวดเบียร์ขวดเหล้าเข้ามาหรือกระป๋องเบียร์ให้ชัดเจนนะคะ
ครับ
มันจะมีมาบ้างแต่ก็ เอ่อเรียกว่ายังยังเกิดจิตสำนึกที่จะเอ่อเปลี่ยนแอบลักษณะยังต้องแอบแล้วนะคะ
อืม
เริ่มแอบซ่อนนี่แสดงว่าในอนาคตนะคะเริ่มดี
เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วอืม
เริ่มดีขึ้นนะคะเมื่อเมื่อตอนเอ่อเข้าพรรษาเทศกาลเข้าพรรษานั้น
ครับ
ก็เรียกว่า เอ่อประสบความสำเร็จ สูงพอสมควรนะคะก็คิดว่า
อืมอืม
ในสงกรานต์ปีนี้ก็น่าจะเอ่อเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะคะ
อืม
และก็คงจะสูงขึ้นทุกๆปีนะคะ
ไปเรื่อยๆนะฮะ
ไปเรื่อยๆเหมือนกับที่เราพยายามทำให้ถนนดอกไม้และสายน้ำมี
<laughs> ครับ
การตอบรับแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ
คนแน่นเลยนะฮะอืม
ซึ่งค่ะก็ก็จะ มี เรียน เรียนว่าในทีมงานของเทศบาลนครอุบลราชธานีซึ่งควบคุมโดยท่าน รองนายกท่านประพลโชควิวัฒนวณิชนะคะ
อืม
ก็จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ท่านไปทุกๆปีนะคะ
อืม เซอร์ไพรส์อีกแล้วโอ้โห
ค่ะเซอร์ไพรส์ไปทุกๆปีและยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีนะคะตราบเท่าที่เรายังดำเนินการอยู่
ครับ ฮะ อ่า
นะคะ และในส่วนของเรื่องความปลอดภัยซึ่ง ควบคุมโดยท่าน รองนายกอีกท่านคือท่านพงศักดิ์
อืม
มูลสารนะคะ
ครับ
ที่จะดูแลควบคุมในเรื่องเอ่อความปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์นะคะ
อืม
ด้วยนะคะก็คงจะเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องเอ่อด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรียกว่า
ครับ
มือปราบไวใสไร้หัวใจไร้แอลกอฮอล์เนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยนะคะเพราะว่าน้องๆเอ่อคือเด็กใสๆเข้าไปเนี่ยพูดแล้ว
ฮะ ครับ
รู้สึกว่าใช่แน่นอนค่ะเพราะว่ารู้สึกถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปมัน
ดีกว่าเจ้าหน้าที่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวทะเลาะกันอีกนะฮะ
วัยเท่าๆกันเนาะ
ฮะ
เอ่อการพูดจะแบบเหมือนบังคับ
ครับ
เอ่อนี่เหมือนกับนี่นี่เป็นสิทธิส่วนบุคคล
อืม
คุณละลาบละล้วงฉันเกินไปไหมแต่ถ้าเป็นเด็กๆเข้าไปนี่เขาจะรู้สึกว่า
อืม อืม
เอออายเด็กจังเลย
<laughs> จะทะเลาะกับเด็กก็ดูกระไรอยู่นะฮะ
หน้าเด็กทะเลาะกับเด็กก็ก็ไม่ใช่
ฮะ
เออเด็กพูดอย่างนี้เออเรานี้ทำตัวไม่ถูกไหมน่าอายจังเลยให้เด็กมาเตือนเรา
อืม อืม อืม
เออเพื่อดูแลสุขภาพเหมือนน้องบอกว่าเออดื่มน้ำดีดีไหมครับเออดีไหมคะเออ
อืม
มันจะได้ดีต่อสุขภาพนะ
ครับ
เออ อย่างไม่เมาไม่อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันดูดู ดูซอฟต์ขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ
ปลุกทำให้ผู้ใหญ่มี จิตสำนึกที่ดีๆขึ้น
ครับ
อาจารย์อาจารย์วิทยา
ครับ
ชื่นใจไหมครับได้ยินทั้งเยาวชนทั้งผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
ครับ ครับ
ประสานงานบวกกันทางฝั่งของ
อ่าครับต้องต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ก็คือเอ่อ คือ ต้องเล่าความเป็นมาอย่างนี้นะครับ ว่าเครือข่ายเรา เราเปิดเวทีสาธารณะ อ่าแล้วก็ระดมความคิดทั้งเยาวชนทั้งภาคสังคมต่างๆ ว่าเอ๊ะสงกรานต์ตอนนี้มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ
อืม
น่าจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีข้อเสนอมากมาย และข้อเสนอหนึ่งที่โดนโดนมากที่สุดก็คือ ขอคืนพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยปลอดเหล้านะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นจริงในปีนี้นะครับ
เรากระชับพื้นที่นะฮะ
ครับ
กระชับ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
ก็ทุกฝ่ายออกมาร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายกนะครับ
ไม่ไม่กระชับนะคะ ต้องเปิด
เปิด
เปิดพื้นที่
พื้นที่ให้กว้างขึ้นค่ะไม่ไม่กระชับแต่คุณสุชัยใช้คำ
ครับ ครับ
ว่ากระชับนี่คือทำให้เล็กลงนะคะ
เล็กลงอืม
แต่เราเปิด
อันนี้เปิดให้มากขึ้น
แต่เราเปิดกว้างค่ะ
โอเค
ให้
ให้
เออ
มากให้
พื้นที่
ครับ
ในการปลอดแอลกอฮอล์มากขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่กระชับนะคะดิฉันยืนยัน
ครับ
ครับ
ว่าไม่กระชับ
กระชับกระชับพื้นที่คนดื่มให้น้อยลง
ครับครับ
ฟังฟัง
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ฟังท่านนายกแบบนี้แสดงว่าปีต่อไปก็จะเพิ่มเพิ่มพื้นที่ที่ปลอดเหล้ามากยิ่งขึ้นในเขตเทศบาลนครอุบล
ครับ อ่าครับ
อาจารย์วิทยา
อาจจะปรับเปลี่ยนทั้งจังหวัดเลย
อาจารย์วิทยาบอกกระชับพื้นที่คนดื่มให้น้อยลง
เออ
ครับ
ค่ะใช่
ขยายพื้นที่คนไม่ดื่มให้มากขึ้น
ใช่
ใช่ครับ
เอ่อ
ค่ะ
ครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
ก็ก็ซึ่งในภาพรวมทั้งประเทศก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเรามีหกสิบพื้นที่นะครับทั้งประเทศ
อืม
ในการเล่นน้ำปลอดเหล้านี้นะครับแล้วก็สี่สิบสี่จังหวัดนะครับแล้วก็
อ๋อนำร่องเหรอฮะ ปีนี้
ครับคือขยายกันไป เป็นทั้งนโยบายเป็นทั้งความร่วมมือนะครับ
สี่สิบสี่จากเจ็ดสิบหกนะคะ
ครับ
อืม
แต่คิดว่าปีปีนี้น่าจะถึงเจ็ดสิบหกนะคะ
ครับก็
ปีที่แล้วสถิติที่สี่สิบสี่นะคะ
เออฮะ
ครับ ก็คือพูดง่ายๆตอนนี้ใคร จังหวัดไหนที่ไม่ประกาศเรื่องวาระจังหวัดเรื่อง
อืม
สงกรานต์ปลอดภัยนี่ก็
เชยแล้ว เชยแล้ว
ครับใช่ครับก็ก็อยู่ไม่ได้แล้วครับต้องต้องออกมาประกาศมาร่วมมือกันหลายฝ่ายแบบที่จังหวัดอุบลของเราเป็นนะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งก็ได้รับ ทางสาธารณสุขท่านก็ผลิตป้ายโฆษณานะครับ
อืม
สงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์นี่ติดติดทั้ง
แอลกอฮอล์
เมืองติดทุกอำเภอเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งทางเทศบาลท่านก็อนุเคราะห์ในการติดตั้งนะครับ
อืม ฮะ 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 คาดหวังยังไงบ้างฮะ
ก็อยากให้ทุกท่าน
ไม่ร้อยนี่เอาสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เปอร์เซ็นต์นี่
เต็มที่
ก็ครับคือเปอร์เซ็นต์นี้คาดหวังร้อยอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ขอความร่วมมือครับ
ฮะ
ขอความร่วมมือทุกฝ่ายโดยเฉพาะคนที่มาเที่ยวนะครับ คนที่มา มากลับมาบ้านนะครับได้ตระหนักในเรื่องนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ให้ ผู้ใหญ่เนี่ยครับก็เป็นแบบอย่างให้ให้เด็กเยาวชนนะครับให้ เกิดวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับให้ความสุขนะครับอะไรต่างๆนี้ย้อนกลับคืนมาสู่สังคมไทยนะครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องการแต่งกายนะครับซึ่งทางทาง
ครับ
วันที่แถลงข่าวทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะ
อืมใช่อันนี้สำคัญ
อืม
ครับท่านก็ฝากเน้นมาว่า ควรจะแต่งกายแบบเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลนะครับเช่นใช้เสื้อ
สียางนา
สีย้อมสียางนานะครับ
เหมือนหมอห้อมคล้ายๆหมอ
คล้าย
ครับ
ห้อมนะฮะก็
คล้ายๆหม้อ
เป็นผ้าฝ้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ
คือหมอห้อม อืม
แล้วก็เล่นน้ำแบบสุภาพนะครับ
ครับ
คือขออนุญาตก่อนสาดไม่ลวนลามไม่อนาจารอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปไปทำกิจกรรมใน เรื่องส่งเสริมศาสนาประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆให้มากขึ้นนะครับซึ่งเราก็ได้นัดหมายเด็กๆเยาวชนนะครับไปทำกิจกรรมร่วมกับทางเทศบาลในวันที่ สิบสาม ทำบุญตักบาตรแล้วก็สรงน้ำพระแล้วก็ร่วมขบวน ที่แต่ละชุมชนได้มา เดิน ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ครับ
อืม คงต้องให้ฝากท้ายแล้วครับ เวลาเหลือน้อยแล้วครับ คุณ
ครับ
เริ่มจากคุณวิทยาแล้วไล่มาถึงท่านนายกนะครับ
ครับ ก็ฝากนะครับคือสงกรานต์ปีนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีเราใช้สื่อนะครับในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อบุคคลนี่เป็นหลักเลยนะครับ
ครับ
เรามีแกนนำเด็กเยาวชนมีแกนนำผู้ใหญ่ต่างๆที่เป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็ ใช้สื่อใหม่นะครับอย่างเช่นพวก Facebook Twitter อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ในการ รายงานสถานการณ์โดยเราเปิดหน้าเพจ Facebook เรื่องสงกรานต์ปลอดภัยนะครับให้ให้ทุกท่านได้เข้าไปติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในในตรงนั้นนะครับ
อ่า เข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่าสงกรานต์ปลอดภัย
อืม
ครับ
จะมาเจอหน้าเพจของอุบลนี่เลย
ครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทางเคเบิลทีวีนะครับ
ครับ
ครับ
ทางสวททางเครือข่ายวิทยุชุมชน
ครับ
นะครับในการที่จะรายงานสถานการณ์ เรื่องของการเล่นน้ำสร้างสรรค์เรื่องของการ จุดเสี่ยงจุดอันตรายต่างๆโดยเครือข่ายตาสับปะรดของเด็กเยาวชนนี้ก็จะรายงานเข้ามานะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่
อืม อืมอืม ฮะ
ทั้ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่าน นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ ท้องถิ่นทั้งหลายนะครับในการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กเยาวชนได้ไปเล่นน้ำ
ครับ
อย่างสนุกแล้วก็มีความสุขปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ครับ
ครับ
พบเห็นเดี๋ยวนะฮะ พบเห็นไปเจอเนี่ยฮะ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไปเจอคนที่ไปลักลอบดื่มอะไรต่างๆนี่โทรไปไหนฮะ
ครับ โทรมาที่เบอร์ประสานงานกลางก็ได้ครับศูนย์ แปด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์
อ๋อฮะ
สอง ห้า แปด แปด นะครับ
ฮะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า แปด แปดนะครับอันนี้คือเบอร์ประสานงานกลางครับ
ครับ ครับ คุณสุภสันต์สั้นๆครับ
ครับก็รู้สึกว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เราผนึกกำลังกันอย่างเต็มที่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งเยาวชนเองทั้งเครือข่ายภาคประชาสังคมนะครับหรือหน่วยงานต่างๆนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ เข้ามาร่วมผลักดันในตรงนี้ด้วยผมคิดว่าความคาดหวังนะครับความคาดหวังตรงนี้นะครับ จริงครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนท่านนายกว่านะครับแต่
ครับ
ทำยังไงภาพรวมมันจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับแล้วก็
อืมให้น้อยที่สุดอืม
มองเข้าไปนี่ก็คือโอ้นั่นคือพื้นที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนผมอยากให้เกิดคำคำนี้ที่เมืองอุบลราชธานีของเราแล้วก็อยากให้ ไม่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับเด็กและเยาวชนอย่างเดียวก็อาจจะเป็นพื้นที่เล่นน้ำที่ปลอดภัยสำหรับผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ห่วงไปในเรื่องของการ
ครับ ครับ
ลามกอนาจารเหมือนที่ท่านอาจารย์วิทยาว่าเมื่อกี้ก็ก็อยากฝากว่า
ครับ ครับ
เรื่องของอนามุกอนาจารก็อาจจะเป็นในการเชิงรณรงค์เราอาจจะยังไม่ผลักดันอย่างเท่าที่ควรแต่ว่าก็อยากให้ภาคส่วนได้มองเล็งเห็นถึงจุดนี้ด้วยว่าประเพณีที่ดีงามกลับคืนสู่จังหวัดอุบลราชธานีของเราครับ
ครับ ครับ อยากบอกอะไรมากที่สุดครับท่านนายกครับ
ค่ะ เอ่อเรียนว่าตอนนี้เอ่อเมื่อกี้ขาด เอ่อกิจกรรมหนึ่งคือ
อืม
ตุ้มโฮมในวันที่สิบสี่
งานตุ้มโฮม
ในวันที่สิบสี่
ก็เลย
เมษายนนะคะ
ฮะ
ตอน
กินข้าวแรงแยงวัฒนธรรม
เอ่อกินข้าวแรงแยงวัฒนธรรม
อืม
เอ่อซึ่งจะมีรดน้ำขอพร เอ่อผู้สูงอายุซึ่งเป็นตัวแทนจากทั้ง หนึ่งร้อยหก ชุมชนของเทศบาลนครอุบลราชธานีด้วยนะคะ
ที่ลานเทียนทุ่งศรีเมืองนะฮะ
ที่ลานเทียนทุ่งศรีเมืองนะคะ
ครับ
เอ่อเป็นการ
หนึ่งทุ่มนะฮะ
ค่ะเป็น
ครับ
คงคงจะเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ
เย็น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 อืม
ตั้งแต่ประมาณ สิบแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ
ครับ
เอ่อก็จะมีรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนะคะ
ครับ
ก็เอ่อแล้วก็กินข้าวแรงด้วยกันนะคะ กินกินข้าวแรงน้ำกันนะคะ กินข้าวแรงแย่งวัฒนธรรมเมืองอุบลเฮานะคะ
อืม
เอ่อและ ในความคาดหวังทุกๆเรื่องนะคะดิฉันเรียกว่าเอ่อแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่ทุกความคาดหวังทุกกิจกรรมนะคะที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ มันไม่เต็มร้อยก็ขอให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าเอ่อเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ มาร่วมกันสนุกสนาน ม่วนซืนในถนนดอกไม้และสายน้ำของเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ และก็เอิ้นว่าอีกคอนเซปต์หนึ่งคือ เอ่อ สงกรานต์บ้านเฮาบ่เมากะม่วนได้ค่ะ
เนี่ยครับ
คุยในประเด็นสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
วิทยากรสามท่านด้วยกันนะครับวันนี้มีท่านรจนา กัลป์ตินันท์นะครับนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะครับคุณวิทยาบุญฉวีนะครับผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็คุณสุขวสันต์วงศ์ธนูนะครับเครือข่ายพลังเยาวชนนักรณรงค์เฝ้าระวังภัยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสามท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ คุณที่โทรเข้ามานะครับ คุณสมเกียรติการะเกตจากนาราธิวาสนะฮะ เป็นรายการที่ดีให้ข้อมูลกับยุคสมัยทันเหตุการณ์ปัจจุบัน
ครับ
คุณสมชาติจากไกด์อุบล ดอท คอม ปีนี้ช่างภาพไกด์อุบลร่วมมือกับเทศบาลนะครับ เก็บภาพผู้ที่เล่นน้ำในถนนสายดอกไม้ แล้วนำมาแจกฟรี วันละ สามร้อย ภาพทุกวันในโครงการศาสตร์ความสนุก เก็บความสุขกลับบ้านเพราะคนที่กำลังเล่นน้ำอย่างสุขคงไม่มีโอกาสได้ถ่ายภาพเลย โอ้โห สุดยอดนะฮะ คุณสมพงษ์จากจังหวัดอุบลนะ ขอพัดปลอดเหล้านะครับ
ครับ
เวลาหมดแล้วครับ ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Let's put a break right here. Break. Two, three, four.